กรณีที่ไปพบนักพนันบ่อนแห่งหนึ่งในจังหวัดยะลาติดโควิด สิบเก้า จำนวน สี่ คนนะครับ และก็มีผู้สัมผัสเสี่ยง ห้าสิบ คน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาชี้แจงนะครับ ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเข้มงวดกวดขันเรื่องบ่อนพนันมาตลอด และไม่รู้มาก่อนว่ามีบ่อนพนันนะครับ ส่วนที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ฝ่ายปกครองไปบุกจับโต๊ะพนันรับแทงฟุตบอลต่างประเทศครับ จับนักพนันได้ ห้า คนพร้อมกับอุปกรณ์จำนวนหนึ่งครับ นี่เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอหาดใหญ่ไปบุกจับโต๊ะพนันรับทายผลฟุตบอลต่างประเทศนะครับในทาวน์เฮาส์สี่ชั้น ย่านถนนศรีภูวนาถตำบลคอหงส์อำเภอหาดใหญ่ครับ ไปพบกับเจ้าของโต๊ะพนันพนักงานและลูกค้ารวม ห้า คนกำลังเล่นการพนันอยู่ในห้อง ซึ่งดัดแปลงไว้สำหรับรับแทงพนัน แต่พอเห็นเจ้าหน้าที่นะครับทั้งหมดก็วิ่งไปซ่อนตัวอยู่ในห้องต่างๆ ซึ่งเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไว้ได้ทั้งหมดนะครับยึดอุปกรณ์ของกลาง อุปกรณ์เล่นพนัน เครื่องคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก เครื่องถ่ายเอกสารทีวี เครื่องปริ้น เครื่องสแกนบาร์โค้ด และเงินสดอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ เจ้าหน้าที่เปิดเผยว่าโต๊ะพนันดังกล่าวนั้นเปิดเล่นทั้งวันทั้งคืนนะครับ โดยเฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์ มีลูกค้าใช้บริการจำนวนมาก มีเงินหมุนเวียนไม่ต่ำกว่าวันละ สองแสน บาทครับสำหรับนักพนันทั้งหมดถูกดำเนินคดีฐานความผิดเล่นพนันทายผลฟุตบอลต่างประเทศ โดยไม่ได้รับอนุญาตและฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน และไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของทางจังหวัด สุ่มเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ ส่วนที่จังหวัดยะลาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด ชี้แจงกรณีพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สี่ คน ซึ่งจากไทม์ไลน์พบว่าติดมาจากบ่อนพนันแห่งหนึ่งในซอยจงรัก เขตเทศบาลนครยะลานะครับโดยระบุว่าที่ผ่านมาได้สั่งห้ามเรื่องของบ่อนการพนัน และการมั่วสุมในสถานที่ต่างๆมาโดยตลอด และไม่รู้มาก่อนว่าในซอยดังกล่าวนั้นมีบ่อนการพนันนะครับ ขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่ามีการปล่อยปละละเลย ให้มีการลักลอบเล่นการพนันหรือไม่ และถ้ามีก็จะดำเนินการตามความผิดครับ
ดำเนินการกับผู้ที่ ปล่อยปละละเลยให้มีการลักลอบเล่นการพนัน และก็เรื่องอื่นๆที่เป็นอบายมุขนะครับว่าถ้ามีการจับกุมนะครับหรือมีถูกหน่วยอื่นจับกุมหรืออะไรก็ตามนะครับก็จะพิจารณาข้อบกพร่องไปตามลำดับชั้นของผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ
ข้อมูลจากสาธารณสุขจังหวัดยะลาระบุว่ากลุ่มนักพนันที่ตรวจพบเชื้อให้ข้อมูลนะครับว่าเดินทางมาจากต่างจังหวัดมาเล่นพนันในพื้นที่ ขณะนี้สาธารณสุขได้ทำการตรวจกลุ่มเสี่ยงไปแล้วประมาณ ห้าสิบ คน แต่ว่ายังไม่พบเชื้อนะครับ ทั้งนี้จะต้องรอผลการยืนยันอีกครั้งเป็นครั้งที่สองนะครับเพื่อความชัดเจนครับ